ล้มเหลวแล้วเขาก็เหมือนระบายความในใจว่าชีวิตมันเขากำลังล้มเหลวต้องการฟังว่าในอิสลามอ่ะมันมีวิธีมองยังไงไหมในการที่ทำให้รู้สึกอยากมีกำลังใจมีชีวิตอีกครั้งอะไรเงี้ยพื้นฐานเขาเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของกรรมมาก่อนอะไรเงี้ยผมก็แค่ถามเขาง่ายๆประมาณนี้แหละว่าสมมติผมยกตัวอย่างเป็นบริษัทแรกเนี่ยคุณเข้ามาทำงานเนี่ยในวันแรกที่คุณเข้าทำงานเนี่ยคุณเข้ามาเพื่อคุณมีหนี้เลยแล้วการทำงานของคุณน่ะเป็นไปเพื่อการใช้หนี้นั้นและหนี้นั้นน่ะก็เป็นหนี้ที่คุณก็ไม่ได้ก่อเพราะคุณจำไม่ได้ว่าคุณก่อตอนไหน
ครับ อืม
หนึ่งนะโบนัสก็ไม่ได้แต่ว่าคุณต้องใช้หนี้เก่าที่คุณไม่ได้ก่อด้วยกับบริษัทที่2อ่ะคุณเข้ามาในสภาพที่คุณไม่มีหนี้อะไรเลยแล้วหลังจากคุณทำงานเสร็จปุ๊บสิ้นเดือนมีเงินให้มีโบนัสให้คุณว่า2บริษัทเนี่ยคุณอยากจะมีกำลังใจทำงานกับบริษัทไหนมากกว่ากัน
<chuckles>
เขาก็บอกว่าก็ต้องบริษัทที่2ดิผมบอกว่าใช่เหมือนกันอิสลามเนี่ยเราอธิบายว่าการที่เรามาทุกข์บนโลกเนี่ยเราได้โบนัสและรางวัลตอบแทนจากการที่เรามาทำบททดสอบหรือทำงานแต่กลับกันคำอธิบายของหลักของกรรมหรือเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยอยู่ดีเรามาเกิดในโลกเนี่ยอยู่ในสภาพติดลบเลยเกิดมาจากกรรมของใครก็ไม่รู้ที่เราก็ไม่เคยจำเขาได้เมื่อตายไปเนี่ยกลายเป็นว่าต้องไปรอใช้กรรมอีกติดลบไปเรื่อยๆติดลบไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยสองโลกทัศน์เนี่ยอะไรทำให้คุณอยากมีชีวิตมากกว่ากันในฐานะที่เขายังไม่ได้เชื่ออะไรแต่เขามองว่าคำอธิบายของอิสลามอ่ะมันทำให้รู้สึกอยากมีชีวิตอยู่ต่อจริงๆอันนี้เขาก็บอกมา
ครับ อืม